ท่านผู้ฟังที่รักกำลังรับฟังรายการสุขกายสบายใจกับน้ำมังคุดสกัดเข้มข้นผสมสมุนไพร ทิพย์มงคลตองห้าตาพนาริน โดยกระผมพันโทไพโรจน์พนารินอยู่รับใช้ท่านผู้ฟังที่รักเขาบอกว่ารูปกายหรือว่าร่างกายของคนเราเนี่ยนะครับการเจ็บป่วยมันเกิดขึ้นด้วยหลายสาเหตุด้วยกันนะครับอันหนึ่งก็คืออาจจะเกิดจากกรรมนะครับผลกรรมของเราอันนี้ตามความเชื่อของชาวพุทธเรานะครับ โรคบางอย่างเกิดจากเจ้ากรรมนายเวร โดยเฉพาะคนที่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตชอบเบียดเบียนสัตว์ทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงไปพวกนี้เศษกรรมผลกรรมนั้นนอกจากจะทำให้อายุสั้นแล้วเนี่ยจะทำให้เขามีโรคภัยไข้เจ็บเยอะ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราป่วยสิ่งที่เราควรทำบุญก็คือ 1 ก็คือปล่อยชีวิตสัตว์ถวายยาแด่พระสงฆ์ผู้มีศีลหรือว่าช่วยเหลือคนยากไร้ต่อชีวิตให้เขาอายุยืดยาวขึ้น แล้วก็ขอขมากรรม นะครับเราไม่รู้หรอกว่าเจ้ากรรมนายเวรเราคือใครเราขอขมากรรมเขา ทำบุญทำอุกุศลนะครับทำบุญทำกุศลอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้เราเจ็บป่วยแล้วก็บอกเขาว่าถ้าเขาขออภัยถ้าเขายกโทษอภัยให้เราเนี่ยก็ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนะต้องมีข้อต่อรองนิดนึง นะครับ <laughs> ให้เขายกโทษให้เราด้วยนะครับ เจ็บป่วยอย่างที่สองเนี่ยอาจจะเกิดจากจิตใจของเรานะครับจิตก็คือความนึกคิดของเรา ท่านผู้ฟังครับเชื่อไหมว่าโรคภัยไข้เจ็บ 80% เนี่ยเกิดจากจิตเกิดจากความเครียดเกิดจากความนึกคิดของเราเอง จิตมันสั่ง นะครับเครียดมากโมโหมากโลภมากโกรธมากใจไม่สงบนะครับสารแห่งความทุกข์หรือว่าที่เขาเรียกว่าสารอะดรีนาลีน มันจะหลั่งออกมามันจะมีสภาพเป็นกรดนะจะทำให้ปวดเนื้อปวดตัวนานๆเข้าก็จะเป็นกระเพาะเป็นมะเร็งเป็นเนื้อร้าย นี่คือความเครียด อย่าเครียดครับท่านผู้ฟังคิดบวกมองโลกในแง่ดีอะไรมันเกิดขึ้นแล้วก็ยอมรับเรียนรู้ว่าอ๋อธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นเองเข้าใจมันและเราก็จะอยู่ได้ ประการที่3เกิดจากอุตุอุตุแปลว่าเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงนะครับอุตุก็คือ เราต้องรักษาอุณหภูมิของร่างกายนะครับไม่เย็นเกินไม่ร้อนเกินไม่หนาวเกินในระดับที่พอเหมาะและก็ยืนเดินนั่งนอนอิริยาบถทั้ง4ให้สมดุล นอนพอประมาณนั่งพอประมาณเดินพอประมาณออกกำลังกายพอประมาณแต่ต้องมีให้สมดุลกันทั้ง4ยืดเส้นยืดสายบ้างออกกำลังกายบ้างอันนี้คืออุตุ และประการสุดท้ายก็คืออาหารนะครับสิ่งที่เรากินเข้าไป นะครับทุกวันนี้เรื่องอาหารการกินนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ปลูกผักเองไม่ได้เลี้ยงไก่เองไม่ได้เลี้ยงหมูเอง แต่หลักง่ายๆก็คือกินแต่พอเพียงอย่ากินเยอะ แล้วก็กินอาหารให้หลากหลายสลับกันไปเรื่อยๆอย่ากินซ้ำซากนะครับเพราะว่าถ้ากินอะไรซ้ำซากลงไปนี่ร่างกายบางทีมันขับไม่ทัน เพราะว่าสิ่งตกค้างทุกวันนี้มันเยอะท่านผู้ฟัง ฉะนั้นเราต้องเกาให้ถูกที่คันนะครับโรคภัยไข้เจ็บแต่ฝากเอาไว้นะครับน้ำมังคุดสกัดเข้มข้นผสมสมุนไพรทิพย์มงคล ตอง5ตราพนาริน อันนี้ผมมั่นใจเลยนะครับว่าเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดตัวหนึ่ง ผมเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อคุยกับคนที่มีประสบการณ์ในการดื่มน้ำมังคุดที่ผมผลิตมาเองกับมือเนี่ย ผมรู้เลยว่ามันดียังไงดีขนาดไหน นะครับแต่ผมก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังได้ทดลองดูไม่เชื่อแต่อย่าปฏิเสธครับ สั่งซื้อ3ขวดขึ้นไปโทรเบอร์นี้ส่งฟรีถึงบ้านติดต่อที่คุณนุอนุราชโทร 089 812 6043